ความพยายามอยู่ที่ไหน ความล้มเหลวอยู่ที่นั่น เพื่อนๆหลายๆคนนะครับน่าจะเคยได้ยินคติประจำใจตั้งแต่สมัยเด็กนะครับคุณครูจะชอบมาถามว่าโอเค เธอมีคติประจำใจว่ายังไง ส่วนผมนะครับของผมคือความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น แล้วตลอดชีวิตนะครับตั้งแต่เด็กที่ผมใช้คติพจน์เนี่ยมันก็พยายามจริงๆครับมันพยายามมันทั้งเหนื่อยทั้งหน้าแก่ทั้งเครียดทั้งไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียนการสอบการอ่านหนังสือนะครับการเอนทรานซ์เข้ามหาวิทยาลัย หรือแม้กระทั่งการทำงานการทำโปรเจกต์การทำธุรกิจ ผมใช้คำว่าพยายามนำหน้าตลอดเลย แล้วรู้ไหมครับเกิดอะไรขึ้นทั้งเหนื่อยทั้งหน้าแก่นะครับมันรู้สึกมันเครียดมันรู้สึกมันไม่มีเวลามันรู้สึกทั้งกดดันสู้ๆนะพยายามนะคำพวกนี้คุณสังเกตให้ดีนะครับพลังของมันเนี่ยมันเป็นพลังที่เหนื่อยอ่ะมันเป็นการดึงพลังออกจากตัวคุณอ่ะมันไม่ได้เสริมพลังให้ตัวคุณแบบมีพลังหรือว่า happy หรือว่า enjoy แต่มันฟังแล้วเหนื่อย พอผมทำธุรกิจประสบความสำเร็จนะครับแล้วตอนนี้ผมได้ศึกษาพวกหนังสือวิธีการประสบความสำเร็จ พวกวิธีการเป็นคนร่ำรวย เป็นวิธีการเป็นคนที่มีอิทธิพลในทางดีต่อคนอื่นนะครับมันทำให้ผมเนี่ยรู้ความลับนี้ว่าจริงๆแล้วเราสามารถที่จะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จได้โดยไม่ต้องใช้คำว่าพยายามนำหน้า แต่เป็นการทำอย่างมีความสุขก็ happy ก็ enjoy ที่จะทำแล้วมันก็จะสำเร็จแบบง่ายๆ ก็ฉันทำมันแบบอ้อเดี๋ยวมันก็ชิวๆเดี๋ยวมันก็สำเร็จแค่นี้เองครับแค่คิดอย่างเงี้ยนำหน้าไว้ก่อน มันจะไม่ต้องใช้ความพยายาม แล้วคุณจะไม่เหนื่อยไม่น่าแก่นะครับสำเร็จได้โดยง่ายแล้วก็มีความสุขนะครับเหมือนสุภาษิตฝรั่งที่เขาเรียกว่า laughing all the way to the bank ก็คือหัวเราะตลอดทางเลยที่เอาเงินไปฝากธนาคารนะครับก็คือมันมีความสุขอ่ะมันทำสิ่งนี้แล้วแบบมัน happy อ่ะมันแบบสำเร็จแน่นอนนึกออกไหมครับถ้าเกิดทำแบบนี้คุณทั้งประหยัดเวลาประหยัดแรงประหยัดแบบทรัพยากรในชีวิตคุณไม่ต้องเหนื่อยที่สำคัญไม่น่าแก่ด้วย คุณจะยังหนุ่มยังสาวอยู่ตลอดนะครับอันเนี้ยมันเป็นหลักคิดที่ผมเนี่ยได้ลองมาเอามาปรับใช้แล้วแล้วมันแบบเออมันใช้ได้จริง มันสำเร็จได้จริงนะครับโดยที่มันแบบเราก็มองย้อนกลับไปว่าเออมันก็ตลกแล้วตอนนั้นมันเหนื่อยอะไรขนาดนั้นทั้งที่ตอนเนี้ยเราแค่ปรับ mindset ของเรานิดเดียวว่าฉันจะทำสิ่งเนี้ยให้สำเร็จโดยที่มันไม่ได้เหนื่อยมันไม่ได้ต้องออกแรงมาก แต่ว่ามันจะมีวิถีทางและทุกอย่างเนี่ยจะมาช่วยฉันฉันทำมันสำเร็จได้แน่นอน ก็อยากหลักฝากเป็นหลักคิดไว้กับเพื่อนๆไว้นะครับเพราะว่าจะได้มีความสุขทำอะไรก็จะได้แบบ happy เออเราไม่ต้องไปเหนื่อยไปมีความทุกข์กับมันเป็นกำลังใจให้นะครับผม Woody Wuttimet สวัสดีครับ